นี้คุณเช็คอินที่ไหนไปแล้วบ้างครับ เช็คอินที่ทำงาน ที่ร้านกาแฟ หรือเช็คอินบนโซเชียลมีเดีย แต่มีที่หนึ่งที่สำคัญมาก และเรามักจะลืมไป นั่นคือการเช็คอินความสุขในใจของตัวเองครับ หลายคนถามว่าพลังบวกหาได้จากที่ไหน จริงๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ไกลเลยครับ แต่มันถูกล็อกไว้ด้วยความเหนื่อยล้า และความกังวลในแต่ละวัน การปลดล็อกพลังบวก เริ่มต้นง่ายๆ แค่การหยุดพักชั่วคราว แล้วกลับมาสำรวจความรู้สึกตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าตอนนี้เราต้องการอะไร และขอบคุณตัวเองที่เก่งมาจนถึงตอนนี้ครับ การเช็คอินความสุขไม่ใช่เรื่องยากครับ ลองมองหาความโชคดีเล็กๆ ดูบ้าง เช่น วันนี้ได้กินของอร่อย รถไม่ติด หรือมีคนยิ้มให้ เรื่องเล็กๆ เหล่านี้แหละครับ คือกุญแจที่จะค่อยๆ ปลดล็อกพลังงานดีๆ ให้ไหลเวียนในตัวคุณอีกครั้ง อย่ารอให้ถึงวันหยุดยาวเพื่อที่จะมีความสุขนะครับ เริ่มต้นเช็คอินความสุขที่นี่ เดี๋ยวนี้ เพราะพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เริ่มต้นจากตัวคุณเองเสมอครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับว่า สวนที่สวยที่สุด ไม่ใช่สวนที่ไม่มีวัชพืชเลย แต่คือสวนที่มีเจ้าของคอยดูแลด้วยความรักเสมอ วันนี้คุณรดน้ำให้สวนดอกไม้ในใจคุณแล้วหรือยัง ขอบคุณครับ